โดยพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก คณะสงฆ์อำเภอสามโคก นำโดยพระมหาจุมพล จิตตพโล เจ้าคณะอำเภอสามโคก เจ้าอาวาสวัดตำหนัก พร้อมด้วยเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอสามโคก ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมด้วยผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่าย ผู้สนับสนุน ได้ร่วมกันมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อย ชุด ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโรค ในพื้นที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พร้อมทั้งได้มอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในพื้นที่อำเภอสามโคก จำนวน หนึ่งร้อย ชุด และมอบเครื่องผลิตออกซิเจนเป็นสาธารณสงเคราะห์ โดยได้รับเกียรติจากนายมนตรีลังกาพิน ในอำเภอสามโคก พร้อมด้วยนายกฤษดาพงษ์นิกร สาธารณสุขอำเภอสามโคก และคุณพงษ์ลดาพัฒนสกุลการ ประธานชมรมรักบวรรักศีลห้า อำเภอธัญบุรี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ ร่วมรับมอบณที่ว่าการอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อย ชุด ให้กับคณะแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสามโคก โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิติ องคุณารักษ์ รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสามโคก และคณะ ร่วมรับมอบ ณ โรงพยาบาลสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ
โดยการปรารภของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นท่านได้มองเห็นว่า โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในคราวครั้งนี้จำเป็นที่จะต้องสร้างกำลังใจสองอย่างเกิดขึ้นก็คือกำลังทางกายและกำลังทางใจ กำลังกายนั้นสร้างด้วยวัตถุสิ่งของที่เรามอบให้ ส่วนกำลังใจนั้นเกิดขึ้นจากการที่เรานั้นมาเยี่ยมมาเยียนและมอบสิ่งของให้ เมื่อมีกำลังใจเกิดขึ้นบุคลากรทางการแพทย์หลวงพ่อผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องนั้นก็จะบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็มีกำลังใจในการดำเนินการ เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงเป็นตัวแทน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายและมูลนิธิพระธรรมกายนั้นได้นำวัตถุสิ่งของมามอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในคราวครั้งนี้
วันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความ ปลื้มใจและเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ผมดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนสามโคกมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเรื่องของโรคร้ายก็คือโควิดอยู่นะฮะ แล้วก็จะมีการกักตัวอยู่ทุกวันนะครับผมนี้ว่าครอบครัวเนี่ยที่เขาถูกกักตัวเนี่ยเขาก็เดือดร้อน เมื่อเดือดร้อนเราก็ต้อง ต้องหาของหาสิ่งอะไรที่ไปบรรเทาทุกข์เขานะลดความเดือดร้อนของเขานะ วันนี้ก็ได้เห็นคณะสงฆ์มาช่วยกันเนี่ยนับว่าเป็นมิติใหม่นะฮะซึ่งปกติเนี่ย ทางสงฆ์ทางฝ่ายของพุทธศาสนาของเราเนี่ยคนก็จะเข้าวัด แต่วันนี้สงฆ์ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะซึ่งก็ถือว่าเป็น New Normal นะฮะเป็นยุคใหม่ของสงฆ์นะฮะในการดำเนินการที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดนะฮะก็ผมก็ขอขอกราบขอบพระคุณนะฮะทางคณะสงฆ์ นะฮะโดยเฉพาะท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับแล้วก็วัดธรรมกาย แล้วก็มูลนิธิที่ช่วยในการสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านนะฮะก็ด้วย ในนามของ อำเภอสามโคกนะฮะ ก็ ขอให้ทางคณะสงฆ์เนี่ย ได้ดำเนินการโครงการนี้ได้ตลอดไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีตอนนี้พี่น้องประชาชน เดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งนะฮะ